ไมล์20,000 โล โอ้โหเย็ดเป็ดครบเครื่องจริง ปี 2020 ไมล์แท้ 25,000 กิโล เกียร์ออโต้ตามที่เรียนไป 529,000 บาทนะครับ รถได้เดิม ได้สวย ได้บาง ได้ใสนะครับใครได้แกะกระดูกงูมาก่อน ซื้อมาจอด ซื้อมาโชว์ เยี่ยงรถโชว์รูม แม่งแทบจะมานอกกับรถ demo car นะเว้ย สวยกว่านี้ มีแต่ในโชว์รูมแล้วนะครับ รถโคตรถูก จัดโคตรง่าย ขับโคตรดี แต่วันนี้ผมขอกราบเรียนทุกท่านนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงานโซพีรถมือ 2 ทุกท่านด้วยนะครับ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่ยังไม่มียานพาหนะคู่ใจ มองหาให้หวานใจหลานสะใภ้หรือกิ๊กรถมือสองคุณภาพดีรีวิวไม่หมกเม็ดขอเชิญทางนี้นะครับอาจจะมีคำหยาบคำไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปค่ะฟังแล้วระคายหูกระผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะผมกับรถโคตรถูกโคตรดีนะครับ วันนี้น้องๆป้ายแดงมานะครับ ปี 2020 ไมล์แท้ 25,000 กิโล เป็น cab เป็นเกียร์ออโต้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ วันนี้ผมพามาอยู่กับ Revo Cab นะครับผมเป็นหน้าใหญ่หน้าชนโลงแล้วนะครับ หน้าชนป้ายแดงนะตอนนี้เลยนะครับผมเป็นตัว Z Edition นะครับผมตามที่เรียนกันเอาไว้นะครับ เป็น cab นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ไมล์แท้รถมือเดียวนะครับ ไมล์เพียงแค่ 25,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมเซอร์ไพรส์แรกไปก่อนก็คือเกียร์ออโต้ตามที่เรียนไปนะครับ เป็นตัว J Plus นะครับผมมี Power Mode Eco Mode อะไรมาให้พร้อมนะครับผมไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับกรอไมล์นะครับ ท้าชนดูได้ที่ศูนย์ Toyota ทุกศูนย์นะครับผม 25,000 กิโลเมตรแท้ๆเดิมโรงงานไม่มีการกลับกรอไมล์เกิดขึ้นครับ ตัวรถสีดำเดิมๆยังไม่เคยเก็บสีเลยนะครับ จากโรงงานนะครับ ใส่แคลรี่บอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมลงทุนใส่เองเนี่ยไม่มีต่ำกว่า 30,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับ Z Edition เรียบร้อยโฉมชนโลงเรียบร้อยนะครับแคลรี่บอยใช้งานได้ดีใช้งานได้ทั้งหมดนะครับผมเหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่เอาไว้ใส่ของใส่ตัวอย่างอะไรเนี่ยให้ลูกค้านะครับ หรือว่าถ้าเป็นบริษัทเนี่ยมีน้องๆเซลเป็นผู้หญิงแทนที่จะแบบว่าเขาขับกระบะเกียร์ธรรมดาที่แบบว่าเอาไปส่งของให้ลูกค้าดูตัวอย่างลูกค้าดูไม่ได้เนี่ยถ้าเป็นกระบะเกียร์ออโต้นะครับแปลว่าสามารถใช้งานคนเดียวได้เลยนะครับเป็นเซลล์คนเดียวขนของให้ลูกค้าดูได้อะไรได้สบายมากๆครับสำหรับคันนี้ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีอะไรแตกหักไปคือแบบโฉมชนป้ายแดงเลยอะแม่งใช่เลยนะครับผมวันนี้คือ มาแบบน้องๆป้ายแดงไมล์นี่ยังน้อยกว่าพวก demo car ด้วยซ้ำไปนะครับผมกระบะ cab รุ่นใหม่ไม่ต้องคุยกันแล้วนะครับ เป็นตัว cab เปิดอย่างแน่นอนนะครับผมเรียกว่าขึ้นลงสะดวกนะครับ จะขึ้นนั่ง 2 คน 4 คนขึ้นลงได้เหมือนกระบะ4ประตูแล้วนะครับสำหรับกระบะสมัยใหม่แบบนี้นะครับผมล้ออะไรเนี่ยเดิมๆโรงงานออกจากโรงงานมาอย่างไรอยู่อย่างนั้นนะครับ เป็นล้อกระทะเดิมๆแท้ๆโรงงานมีตัดหมอก มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมไฟเฟยทุกอย่างครบไม่มีการแตกร้าวนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของพวกปีกฝากระโปรงความเดิมความบางเรามาดีกว่ารถไม่เคยเก็บสีเนี่ยออกมาจากโรงงานเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงดูตัวนี้ได้เลยครับภายใต้ฝากระโปรงเข้าไปเลยนะครับผมคุ้มพลังเดิมนะครับ 2,400 ซีซีนั่นเองนะครับผมสำหรับตัว Revo แบบใหม่แบบนี้นะครับไม่มีการแต่งแฟลชกล่อง remap อะไรทั้งสิ้นนะครับ เดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับแผ่นเพจอยู่ที่เดิมไม่มีการแกะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับรถปี
Okay.
2020 เพจปี 2019 เดิมๆแท้ๆนะครับผมตัวคานอะไรเนี่ยตัว L ยังอยู่ดีนะครับไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นอย่างแน่นอนตัวคานเป็นแบบงานด้านงานแบบโรงงานนะครับไม่เหมือนสีเดียวกับรถนั่นเองนะครับผม
Okay.
ตัว R อะไรต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับไม่มีการหายไปอะไรเกิดขึ้นไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นนะครับรถได้เดิมได้สวยได้บางได้ใสนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะด้วยซ้ำไปนะครับเดิมๆทุกชิ้นทุกสัดส่วนจริงๆนะครับไปปลายฝาอะไรต่างๆนะครับอยู่เดิมๆนะครับไม่มีการแก้งานไม่มีการจิก ทั้งหนักและเบามาก่อนนะครับผมสติกเกอร์จากโรงงานอยู่ที่เดิมทั้งหมดนะครับจุดที่คุณกรมดีทุกจุดนะครับปีกปลายฝาไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นไม่ต้องคุยกันนะครับเดิมๆกริบกริบจากโรงงานนั่นเองนะครับผมย้ายมาทางด้านซ้ายนะครับปีกปลายฝาอะไรต่างๆส่วนที่คุณจะกลมกลมดีปีกสวยๆเดิมๆใสๆจากโรงงานนะครับถึงหัวน็อตก็เหอะเดิมๆทุกอย่างไม่มีการแกะไม่มีการเกาเกิดขึ้นอย่างแน่นอนลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูในส่วนของประตูกันบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้างครับผมประตูขวาบานคนขับนะครับเดิมๆใสๆจากโรงงานนะครับไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นส่วนนี้ก็จะกลมกลมดีทุกจุดนะครับจุดตัดคมๆเดิมๆบางๆจากโรงงานนะครับทุกชิ้นส่วนไม่มีการแก้งานไม่มีการไขออกเกิดขึ้นนะครับลักษณะแบบนี้ติ๊กเกอร์จากโรงงานยังอยู่ได้ซ้ำไปนะครับ
Okay.
รอยอาร์ครอย mark ต่างๆจุดตัดโอ้โหเดิมๆจากโรงงานเนี่ยไม่ล้างด้วยซ้ำไปนะครับผมย้ายมาดูประตูหลังไม่มีการเคยแกะเกิดขึ้นนะครับทางด้านบนและด้านล่างนะครับผมกระบะ cab อะไรต่างๆกล้าให้ดูเลยนะครับนี่เรียกว่าเปิดซิงนะครับเสียงเมื่อกี้แกร็บแกร็บเลยนะครับผมจากโรงงานกลมกลมดีทุกจุดไม่เคยมีใครได้แกะกระดูกงูมาก่อนด้วยซ้ำไปนะครับไล่ไปดูได้เลยนะครับคมคมกลมกลมเดิมเดิมบางๆแบบนี้ทั้งนะครับทีนี้เข้ามาสู่พวกเราสู้พี่รถมือสองทั้ง3ช่องทางนะครับผมจัดไปเลยครับกระบะท้ายนะครับไล่เข้ามาดูได้เลยนะครับผมรอยอาร์คอะไรต่างๆจุดตัดคมๆนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีการแก้งานเกิดขึ้น ตัว R ยังอยู่ที่เดิมด้วยซ้ำไปนะครับผมจุดลูกศรอะไรต่างๆอยู่ที่เดิมทั้งหมดนะครับรอยที่พูดกลมกลมดีทั้งจุดนะครับปีกปลายฝาด้านล่างไม่มีการชนมาก่อนแต่อย่างไรนะครับเคยมีการขนหนักมาไหม ไล่ไปดูกระบะแบบนี้ไม่มีการขนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับผมกระบะตัวเตี้ยมีหลังคาแบบนี้ขนของเบาๆอยู่แล้วนะครับทางด้านซ้ายสวยๆใสๆทางด้านขวานะครับผมลูกศรอะไรต่างๆอยู่ครบหมดจุดรอยอาร์คต่างๆอยู่ที่เดิมรอยตัดอะไรต่างๆคมๆกลมๆดีทุกจุดนะครับผมลักษณะแบบนี้สวยใสดีอย่างแน่นอนนะครับผมบานซ้ายนะครับผมสวยใสไม่แพ้กับบานขวานะครับไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นในทั้งสิ้นรอยอาร์คต่างๆอยู่ที่เดิมหมดทุกสัตว์ทุกส่วนนะครับผมรอยตัดอะไรต่างๆคมๆเดิมๆบางๆนะครับจากโรงงานนะครับรถ
Okay.
20,000 โลนะครับรถเดิมๆนะครับไม่ใช่รถมีอุบัติเหตุแล้วไปจอดนิ่งๆเอาไว้ลักษณะนี้คือสวยๆใสๆมากๆนะครับย้ายมาที่เดิมประตูแคปด้านหลังนะครับผมไม่เคยมีการไขมาก่อนทั้งสิ้นนะครับผมรถ ไม่มีการแก้งานเกิดขึ้นแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับกระดูกงูสวยใสกล้าโชว์ทั้ง2บานนะครับผมรถยืนยันได้เลยว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับไม่เป็นด้านบนด้านล่างด้านหน้าด้านหลังคันนี้ครบเลยจริงๆเลยนะครับกระซิบให้หน่อยว่าผู้หญิงออกคนเดียวได้นะครับผมโทรหาผมได้ทันทีครับที่เบอร์081นะครับ6196377 ผมบอมซูพียินดีต้อนรับครับผมตัว Z Edition เนอะตามที่บอกไปนะครับกระบะ cab เกียร์ออโต้นะครับ cab เปิดได้อย่างแน่นอนนะครับตามมาตรฐานของกระบะสมัยใหม่นะครับเป็น cab เปิดได้อย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมมี central lock มาให้เรียบร้อยนะครับผมปรับกระจกไฟฟ้าได้และพับหูได้นั่นเองนะครับผมเรือนไมล์อย่างที่เคยเรียนไปเมื่อสักครู่นี้
Okay.
25,000 กิโลเมตรแท้ๆเดิมไม่มีการกลับกอไมล์เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเกียร์ออโต้นะครับผมตามมาตรฐานของตัว J Plus มีทั้งระบบ Eco Mode และ Power Mode มาให้เรียบร้อยนะครับเฮ้ย JNT หรือไม่ใช่ J Plus เป็นตัว JN3 นะครับผมจอวิทยุสีฟ้าสวยเดิมใสจากโรงงานเรียบร้อยตามมาตรฐานนะครับเบาะเบอร์เนี่ยโหเรียกว่าสภาพ
Okay.
100% เลยดีกว่านะไม่มีการฉีกขาดไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแน่นๆนะครับผมสมเลขไมล์มากๆนะครับไม่มีการแก้งานแต่อย่างไรเลยทั้งตัวพวงมาลัยเองก็เหอะหนังเดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับคอนโซลไร้รอยขีดข่วนไร้รอยแตกหักอะไรต่างๆอยู่สวยอยู่เดิมอยู่บางๆเหมือนออกจากห้างเลยนะนี่แม่งแค่จะเป็นรถแบบว่า demo car แล้วเนี่ยนะไมล์น้อยมากๆนะครับผมทุกอย่างใช้งานได้ทุกสัดส่วนนะครับการปรับเบาะอะไรเนี่ยใช้งานได้หมดเป็นไงวะ ไม่รู้จะชมอะไรนะ
ไม่รู้เลยไม่รู้จะพูดอะไรเลย
ใช่เรียกว่าแบบออกจากโชว์รูมมายังไงเนี่ยนึกไม่ออกเนี่ยมาดูคันนี้ได้เลยนะครับผมเบาะเบอร์อะไรที่แถมมากับโชว์รูมเนี่ยอยู่ที่เดิมครบหมดนะครับผมวิทยุอะไรมาเดิมหมดเลยจริงๆนะครับแม่แรงยางอะไรไขล้ออยู่ไหมอยู่ที่เดิมครบหมดนะครับผมอะไรหายไปเดี๋ยวจัดการดูแลออกไปให้นะครับผมเดิมๆครบแบบนี้เปิดราคาก่อนเลยดีกว่าราคาไม่ได้เปิดสักที 529,000 บาทนะครับกับกระบะเกียร์ออโต้กระบะแคปใช้งานง่ายๆนะครับผมมีน้องเด็กๆผู้หญิงจะแบบว่าไปเป็นเซลล์ที่แบบต้องมีสินค้ามีตัวอย่างให้ลูกค้าคือ ไปคนเดียวได้เลยนะครับผมผู้หญิงสามารถขับได้ง่ายๆสบายเหมือนรถเก๋งแล้วนะครับกระบะสมัยนี้ขับง่ายมากๆไม่ใช่แข็งเหมือนกระบะสมัยก่อนๆแล้วนะครับผู้หญิงออกคนเดียวก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะครับผมจัดไฟแนนซ์บ้านมีให้เหมือนเดิมนะครับที่พิเศษสุดๆไม่เหมือนคันอื่นนะผมคันนี้ Warranty ยังเหลืออีก 75,000 กิโลเมตรหรืออีก 3 ปีโอ้โหเรียกว่าไม่ต่างจากป้ายแดงแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับว่ารถ 500,000 กว่าบาทเนี่ยจ่าย 500,000 กว่าบาทเนี่ยถูกกว่าห้างเนี่ยประมาณ 400,000 เนี่ยจะขับไปยังไง feeling เป็นแบบไหนตามไปเลยครับเอาล่ะครับอยู่บนรถเรียบร้อยนะครับกับ Revo โอ้โหร้อนแรงมากนะครับยิ่งกว่าแสงแดดตอนนี้อีกนะครับผมเกียร์ออโต้เบลตามที่บอกไปนะครับมาอีกแล้ว cab ออโต้ ตัวเตี้ย ฉายแบบชนโลงนะครับปี 2020 นะครับผมเรียกว่าไมล์ 20,000 โลโอ้โหเย็ดเป็ดครบเครื่องจริงสวยกว่านี้ มีแต่ในโชว์รูมแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับไร้รอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นไม่มีเก็บงานมาแม้แต่ส่วนเดียวนะครับซื้อมาจอดซื้อมาโชว์เยี่ยงรถโชว์รูมนะครับผมรถแบบว่าแม่งแทบจะมานอกกับรถ demo car นะเว้ยนี่รถเขาก็เป็นรถบริษัทนะครับผมพูดตรงๆเลยคือเขามีหลายคันอะไรเงี้ยแล้วก็เนาะช่วงที่ผ่านมาก็อย่างที่เรารู้กันเนาะประสบปัญหาทุกคนนะครับรถก็เลยไม่ค่อยได้ใช้แล้วเป็นไงล่ะตกมาถึงมือพวกเราแล้วนะครับผมสำหรับ Revo Cab Z Edition นะครับผมตัว J Entry มีอะไรบ้าง J Entry โหมดมาเหมือนเดิมนะครับ J Auto มีโหมด Eco Power มาให้พร้อมนะครับไร้รอยว่ะเบล ไร้รอยครับท่านผู้ชม
มีรอยก็แย่แล้วครับ
งงนะงงตอนแรกมาถึงเราก็เอ้ยมาไงวะแม่ง มันใสแบบใสจัดเลยอะ ใสกิ๊บกิ๊บนะครับผมรถมือเดียวรถดูแลเข้าศูนย์มาตลอดยังเหลือ warranty ใช่ไหม
อ่าครับ
ที่ศูนย์อีก 75,000 โลกับอีก 3 ปี จุกๆว่ะ จุกๆนะ อย่างนี้คือแบบว่าออกห้างไม่เท่าไหร่ตัวนี้ก็ต้องมี800,000 กว่านะลดครึ่งราคานะ
อ่าครับ
โอ้โห ลดครึ่งราคาด้วยแล้วก็รถปีใหม่ๆด้วยแม่งใช่เลยอ่ะแล้วก็จังหวะนี้นะครับผมก็คือรถกระบะ cab อะไรเนี่ยก็ประเทศมันเปิดแล้วนะตอนนี้เนาะเรื่องของเอาไปวิ่ง Grab ก็ได้นะ
ใช่
ก็มีขนย้ายของอะไรก็ได้ใช่ไหมหรือว่าจะหาไปแบบว่าไปใส่เป็นหลังคาสูงไปวิ่งเกี่ยวบริษัทพวกขนส่งสินค้าต่างๆอะไรเนี่ยได้หมดเลยแล้วก็เรียนย้ำกันอีกทีว่ากระบะเกียร์ออโต้ผู้หญิงออกคนเดียวได้นะจ๊ะกระซิบเข้ามาได้เลยนะครับยอดจัดคันนี้เหมือนเดิมไม่ต้องคุยดีกว่าทะลุดาวอังคารอย่างแน่นอนนะครับผมไม่ต้องเปิดดูยอดยังรู้เลยว่าทะลุอะทะลุโลกแน่นอนจัดได้เกือบ600,000นะผมว่าไม่ได้เดาเล่นนะน่าจะได้สบายๆเลยด้วยนะครับผมสีดำดุดุเลย ล้อมาเลือกเองแล้วกันเนาะแต่ถ้าจะเอา TE ก็ผมมีเบิกอยู่ชุดหนึ่งนะอยู่ในออฟฟิศเบิกมาแต่ยังไม่เจอเนื้อคู่สงสัยจะเป็นคันนี้นะเข้าเลยป่าวะ
ก็ใส่เข้าไปเลยอะ
นะได้อยู่เนาะหล่อเลยนะ
ใช่รออยู่
ถ้าเป็น TE ตัวนั้นก็คือหล่อเดี๋ยวใส่ให้เข้าไปเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจัดการกันไปแคลรี่บอยเอาไม่เอามาบอกกันนะครับผมจะจัดการดูแลให้พร้อมแจ้งลงเล่มให้นะครับผมถ้าเกิดจะไม่เอาแคลรี่บอยแต่อย่างไรนะครับการขับขี่เขาไม่ต้องคุยมั้งวะ
ไม่ก็ไม่ต้องคุยกันเลยดีกว่า
มันไม่มีต้องคุยแล้วอะคือแม่งกิ๊บกิ๊บสัสๆเลยอะพูดไม่ถูกว่ะกิ๊บกิ๊บไปหมดเลยรถ
เหมือนโดนยืมขับไปปีหนึ่งนะ
ไม่ถึงด้วยหาแม่ง 20,000 กว่าโลแม่ง
ไม่ถึงใช่
สบายๆเลยไม่มีอะไรที่เป็นต้องติเลยว่ะ
รถมันใหม่เอี่ยม
ก็ตามนั้นนะเกียร์เกอร์เปลี่ยนครบอะไรโอเค ยางแม่งขนอุยอุยอยู่เลยอะยางที่ติดมาจากโรงงานอะแบบแม่งใช่เลยหน้าปงหน้าปัดจงจอเนียนๆกิ๊บกิ๊บทุกส่วนพวงมาลัย ไปดีกว่าเดี๋ยวเราไปอยู่ข้างล่างกันดีกว่าว่า สรุปกันเล็กน้อยนะครับว่าอะไรยังไงสำหรับคันนี้ Revo นะครับผมปี 2019 จด 2020 มีอะไรดีสำหรับ Z Edition นะครับผมไปเลย ก็เรียกว่าอย่างที่วันนี้พาไปชมมาหมดแล้วนะครับ ทั้งภายในที่แบบใหม่กิ๊กๆเลย การขับขี่ที่เนียบมากๆนะครับผมหรือสีสันที่แม่งเนี่ยก็แบบว่าเป็นรถ demo แล้วนะครับผมราคาวันนี้เบาๆมากๆนะครับที่ 529,000 บาทนะครับผมฟรีดาวได้นะครับ ดอก 2.79 มีให้นะครับผมจัดนอกสถานที่ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเรามีทั้งหมดนะครับคันนี้ไม่ได้ประกันรถ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับแต่ประกันอีก 3 ปีหรือ 75,000 กิโลเมตรนะครับที่ศูนย์ Toyota ทั่วไทยนะครับผม warranty ยังเหลือเยอะเพียบเพียบนะครับผมสำหรับ Revo ใหม่ๆแบบนี้นะครับผมมีมาแล้วที่นี่นะครับที่เดียวโทรผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 081 นะครับ 619 6377 นะครับผมปอมซื้อพี่ตามเทคด้านล่างนี้ ยินดีรับทุกสายทุกข้อความนะครับผม 3 ช่องทางเลยนะจ๊ะวันนี้เราติดต่อกันได้นะครับทั้งทาง Facebook YouTube นะครับ และก็ TikTok นะครับผมวันนี้ผมฝากไว้ใน3ช่องทางนะครับ อย่าลืมเข้าไปแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดแชร์นะครับผมให้ดีสุดนะครับ สั่นกระดิ่งให้ผมทาง YouTube นะครับ และปัดซ้ายให้ทาง TikTok เพื่อเป็นกำลังใจทีมงานพวกเราสู้พีรถมือ 2 ทุกท่านด้วยนะครับ ผมวันนี้บอลสู้พีครับ ผมลาก่อนครับ สวัสดีครับ ก็ผมว่าคันนี้คือจุดเด่นเลยก็คือมีแคลรี่บอยมาให้ ตอนนี้ถูกกว่าห้างร่วม 400,000 แถมแคลรี่บอยอีก 30,000 ผู้หญิงขับคนเดียวได้ ออกทำงานคนเดียวได้ผมว่าไม่มีไหนคุ้มกว่านี้อีกแล้วครับผมจัดไปเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.